ในสัปดาห์นี้นะครับเราได้มีอัปเดตใหม่มาครับใน map เก้าสิบเก้า คืนก็คือว่าเราฟาร์มเพชรได้ไวกว่าเดิม สอง เท่าครับถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้ก็แปลว่าคุณนะครับต้องการเพชรอยากจะไปซื้อคลาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลาสเอเลี่ยนหรือว่าคลาส Roblox ที่แม่งโคตรโกงเดี๋ยวในวันนี้จะมาฟาร์มเพชรไปพร้อมกับเพื่อนๆเอาแบบไวแบบด่วนจีเลยในวันนี้ผมไม่ได้ใส่คลาสมาด้วยนะครับอืมเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีคลาสเขาจะได้แบบเออแบบผมทำได้คุณก็ทำได้เอออะไรอย่างนั้นนะแต่อัปเดตใหม่นี่คือโคตรดีเลยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดปกติเราอยากได้คลาสไซบอร์กใช่ไหมมันอยู่ที่ประมาณหกร้อยเพชรป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราฟาร์ม Stronghold ไปเรื่อยๆใช่ป่ะก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ชั่วโมงมั้งเออประมาณนั้นแหละแต่พอมีคูณสองมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงโอเคโอเคผมรู้ว่าใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพื่อเราเนี่ยจะได้คลาส Roblox เพียงแค่คลาสเดียวแต่ว่าสายฟรีก็ต้องทำใจแบบนี้นะครับแล้วนี่ก็เป็นวิธีที่ไวที่สุดแล้วเออถ้าที่ว่าผมไป research ถ้าที่ผมไปหามานะครับวิธีนี้เออไวสุดแล้วก็ง่ายสุดด้วยซึ่งผมก็กะว่าเราจะใช้เพียงแค่เออ spear นะครับก็คือว่าใช้เพียงแค่หอกเออเพราะว่าต้นเกมเราอาจจะยังไม่มีอะไรมากไงเออแล้วก็ถ่านน่าจะมีแถวนี้นะครับในวันที่หนึ่งมันมีถ่านด้วยนะตรงนี้อ่ะฟับเนี่ยมันจะมีถ่านตรงนี้เราก็อย่าลืมเก็บถ่านกันด้วยนะจ๊ะถ่านนี้ได้เลเวลสองได้ไหมถ่านฟับ เลเวลหนึ่งอยู่ฮะฟับฟับฟับโอเค เลเวลสองแล้ว Stronghold นะครับ Stronghold มันเปิดอยู่ที่เลเวลสามนะครับอันนี้น่าจะเลเวลสามแล้วไหม เดี๋ยวรอมัน reload ก่อนนะเฟิบเฟิบมาดิโอเคสามละ Stronghold มันเปิดอยู่ที่เลเวลสามนะครับโอเค แล้วก็ ชึบชึบชึบแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปตอนเนี้ยมันก็ยังไม่เปิดครับเพราะว่า มันจะรอประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีผมไม่แน่ใจราวๆนั่นแหละอืมอันนี้เราก็ตั้ง map ไว้แบบนี้ครับระหว่างทางนะจ๊ะระหว่างทางผมก็จะออกฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับโดยเราเนี่ยต้องหาเป็นหอกให้เจอนะครับหาหอกให้เจอแล้วก็หาผ้าพันแผลเออหลักๆจะมีแค่หอกกับผ้าพันแผลนั่นแหละครับเวลาเราไป Stronghold นะในวันแรกเราก็ไม่ต้องกลัวไปนะจ๊ะในวันแรกกวางมันไม่คิวเรานะเดี๋ยวเราจะออกเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้แต่ว่าอยากได้ไฟฉายจังเลย แถวนี้มีไหมน่าไฟฉายอันนี้มีอะไรบ้าง กระสุนปืนครับอันนี้มีเป็นหอคอยคอยหอนะ หอคอยคอยหอโอเคผมได้ยินเสียงกวางนิดนึงครับเปิดกล่องได้อะไรต้องเอาแค่สองอย่างพอนะเปิดกล่องเอาหอกกับผ้าพันแผล อ่ะอันนี้ก็ดีฮะ <laughs> กุดแซกกุดแซกนะกุดแซกของสิบห้าช่อง ถ้าเกิดว่าเจอนงเจอน็อตผมก็จะเก็บไว้นิดหน่อยครับเอาไว้พออัพโต๊ะคราฟได้นะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้แม่งโคตรมืดเลยว่ะอุ้ยเจอหมาป่าหมาป่าแล้วก็นี่สับสับเนี่ยใช้ขวานขวานธรรมดาชึบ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 โอเค ฟับนี่มาถึงก็ได้หอกเลยนะ ตอนนี้เราได้หอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดินวนไปอันนี้เป็นไบโอมภูเขาไฟแล้วปะ ไบโอมภูเขาไฟแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอะดิช่วงต้นเกมอะเปลี่ยนไอคอนใหม่นี่ผมไม่ชินเลยวะอุ้ยผ้าพันแผลนะโอเคกำลังตามหาอยู่พอดี เปลี่ยนไอคอนใหม่แล้วผมไม่ชินเลยนะคือแต่ก่อนมันเป็นตัวอักษรใช่ปะ <laughs> ตอนนี้มันเป็นรูปภาพแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้สิ รู้สึกว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่ จริงๆเลเวลสามเนี่ยมันก็ stronghold ก็เปิดแล้วแหละเออเลเวลสามแต่ว่าผมก็เก็บเชื้อเพลิงมาบ้างครับเผื่อว่าไฟมันดับนะถ้าเกิดว่าไฟดับเนี่ยก็จะยุ่งเลยเพราะว่าเราจะไม่สามารถจะกลับฐานได้แบบเติมเลือดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีเติมฟงเติมไฟเลเวลสามเลเวลสี่ก็ได้ครับไม่ซีเรียสเพราะว่าถึงไปตอนนี้ stronghold มันก็ยังไม่เปิดนะนี่มีฐานเก็บไปเก็บไปฟับลูกโม่ก็ถือว่าดีนะครับได้เป็นลูกโม่นะอันนี้นะนี่ได้เป็นลูกโม่แบบนี้นะครับ ก็เอาไปใช้ได้ครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะใช้เพียงแค่หอกอย่างเดียวเออเผื่อบางคนแบบหาลูกโม่ไม่เจอเอ้าเมื่อกี้มันนอนมันนั่น <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเขานอนนะสงสัยวูบสงสัยวูบนะวูบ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  โอเคตอนนี้เลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโอ้เนี่ยผมเจอเป็นนี่นะครับ stronghold เป็นสัญลักษณ์รูปเพชรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแอบส่องกันดีกว่ารู้สึกว่ามันน่าจะคืนที่ห้าตอนเช้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเตียงแล้วก็เราไม่ได้ไปช่วยเด็กนะครับแบบไม่คูณจำนวนวันอะไรเงี้ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณวันที่ห้าตอนเช้านะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนดีกว่าแต่ผมคิดว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยสิบห้านาทีสิบสามว่ะ สิบสาม สิบสามนี่เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับระหว่างทางเอ้ยนี่นี่ก็นี่นี่ก็สำคัญนี่ผมลืมบอกเลยนี่ได้เป็นชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะก็ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้เอ่อป้องกันเราได้นะครับเก้าอี้ก็เก็บมาฮะแต่ว่า เอ่อเก้าอี้ก็เก็บมาเก็บมาเก็บมามีหมาป่าอาจจะยัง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 ตอนนี้เรามีผ้าพันแผลเพียงแค่อันเดียวนะจ๊ะได้เป็นขวานครับอืม เราได้เป็นขวานแล้วก็เราได้เป็นกูดแซกสิบห้าช่องแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าโอ้โจผมก็เลยคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแลกกับ พ่อค้าขนสัตว์ก็ได้นะจ๊ะตรงนี้มีอะไรเอ่ยเปิดกล่องไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยดิไม่มีเลยดิไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ไฟฉายเฮ้ย ตอนนี้ผมยังไม่มีไฟฉายว่ะ ไฟฉายไฟฉายไฟโอ้โหแย่ผมแย่มันมาแน่หมาป่ามันมาแน่หมาป่ามันมาแน่ไม่ใช่หมาป่ากวางกวางไม่มีเหรอไม่มีมันยังไม่โผล่นะ มันยังไม่โผล่ตอนนี้หาไฟฉายก่อนนะครับอันนี้ก็นี่โยนไปแต่ผมรู้สึกว่าผมเก็บเก้าอี้มาด้วยนะ เก้าอี้ได้เป็นห้าไม้นะครับนี่ได้เป็นห้าไม้แต่ว่าไม้เราก็ อ่ะโยนไปก็ได้แต่ก็ไม่รู้จะเอาไม้ไปทำอะไรอะที่ประเด็นอะอ่าเอาเป็นวันและเวลาเข็มทิศด้วยก็ได้ครับเข็มทิศด้วยมามาแปะไปแปะไปแปะไป โอเคนี่ก็เอ้ยเหมือนสัญลักษณ์มันจะใหญ่ขึ้นปะ เหมือนจะนะอัปเดตนี้เหมือนจะว่ามันจะขยายขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องสร้างอะไรแล้วนะ <laughs> เอาจริงผมก็ไม่คิดว่าจะสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราฟาร์ม stronghold เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ออกอยู่ดีของที่จำเป็นก็ ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะล่อ ล่อมาเลยมา มามานี่มาน้องมา เยอะไปปะเยอะไปปะ เยอะไปปะเยอะไปปะ มามา เฮ้ยเชอะดูนะครับผมจะโดนโจมตีสักอันหนึ่งไหมโดนโจมตีไหมไม่โดนนะ อันนี้มันยังง่ายอยู่ไงครับนี่ห้าตัวนะ เราต้องคิวไปตัวหนึ่งโอเคไปลุยต่อลุยต่อทำเวลาทำเวลาแป้งลุยลุยน้องน้องพี่มาช่วยแล้วน้องจริงๆแล้วพี่ไม่ได้มาช่วยหรอกน้องพี่จะมาแค่เปิดกล่องอย่างเดียวไว้นะ น้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพี่น้องยังอยู่ครบพอมีคูณสองผมก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็คุ้มค่าเนี่ยโอ้โห นี่เป็นโรงพยาบาลเฮ้ยไปได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยทำไมมีเอ้า what เฮ้ย อะทำไมมีก้อนหินมาอยู่ตรงนี้แล้วผมจะเข้ายังไงล่ะเอา เอาเจริญ เจริญโอเคเก็บตรงนี้ได้ปะ เก็บดิ เจริญโอเคเดี๋ยวเราเต้นท่าเต้นนะครับท่าเต้น ชึบเอาไม่ใช่ ชึบ ชึบ โอเคโอเคไปดิไปดิไปไม่ได้ เต้นแล้วเต้นแล้วไปไม่ได้เอ้ยถ้าเกิดว่าเองถามว่าเฮ้ยพี่ชายผมเคยเห็นบั๊กอยู่ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถจะปีนไปตรงนั้นเห็นปะคือไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเอ่อกล่องสมบัติกล่องเพชรที่เราต้องการเนี่ยแหละเออแบบวันที่ห้าเราก็แบบเออทะลุไปเลยไงเราไม่ต้องมานั่งฟงนั่งฟาร์มไม่ต้องมานั่งคิวหาของอะไรหรอกเราเข้าไปเปิดเลยแบบปีนไปจากตรงเนี้ยเออสรุปก็คือมันทำไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอืมเหมือนกับเขาแก้บั๊กแล้วอะแต่ก่อนมันทำได้นะโอเคโอเคอันนี้เราก็ตีไปแล้วมันก็เกิดตรงนี้คนนึงไม่ใช่ไม่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคตรงนี้ตรงนี้ชัวร์ตรงนี้ชัวร์ตีรอเลยตีรอเลยนี่ นี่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  นี่นี่ พยายามจัดการไอตัวธนูก่อนนะครับอืม แล้วก็ตัวตีใกล้ก็เดินวนๆไปเดินวนๆไปตีวนนี่มันจะมีจังหวะของมันอยู่ฮะนี่นี่นี่นะ นี่ แล้วชึบชึบแล้วก็พยายามเก็บเหรียญฮะเพราะว่า เราจะได้ ตีได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอืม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  อืม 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 อืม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 แต่ว่าตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยแล้วเราก็จะใช้เป็น ผ้าพันแผลนะจ๊ะใช้ได้เลยนะเนี่ยมันยิงแล้วมันจะมีช่องว่างให้เราตีสักแป๊บหนึ่งเราก็ตีไปอ่ะฟึบ เนี่ยเราก็ตีไปโอเคต่อไปก็ตัวตีใกล้นะครับไอเป็นตัวถือขวานนะแล้วก็วนไปวนไปอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเกิดตรงนี้ทีนึงนี่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะใกล้มันจะหลบไม่มันไม่ได้นะ ไอตัวตีไกลไอตัวคันธนูอ่ะไอตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวแดงๆอ่ะอืมที่มันถืออาวุธระยะไกลอ่ะแล้วก็เวฟนี้ตีรอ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 เปิดยังเปิดแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเปิดแล้วนะ เราไม่ต้องกลับบ้านเลยครับแล้วก็ผมใช้เป็นผ้าพันแผลทั้งหมดสองอันนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่หอกอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็มีกล่องรูบี้นะครับจริงๆก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ว่ามันไม่เปิดมันก็แบบหมดสนุกไงผมก็เปิดเพื่อความสะใจแล้วก็ความสนุกของผมนะเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะจ๊ะ ถ้าปกติเนี่ยมันได้ห้าเพชรแต่ว่าอันนี้เราจะได้สิบใช่ไหมลูกลองเก็บดูนะครับนี่ ได้เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับได้เป็น weekend ก็คือเหมือนกับว่าสัปดาห์เนี้ยมันจะคูณสองให้นะครับและผมอยากจะให้คุณนะครับรีบทำแบบด่วนๆเลยเออก่อนที่ว่ามันเนี่ยครับจะปรับนะเออเราก็ได้มาทั้งหมดสิบเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับพอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีสองวิธีนะครับวิธีแรกนะครับก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะ reset ทุกๆยี่สิบนาทีนั่นเองเออเราก็รอยี่สิบนาทีแล้วก็เข้าไปบุกก็ได้ครับแต่ว่าแต่ว่านะครับวิธีนี้ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคลาสเทพๆแบบว่าคลาสไซบอร์กนะครับอืมถ้าเกิดว่ามีคลาสไซบอร์กเนี่ยมันก็จะตีกระจายนะครับแล้วเราก็มาที่ Stronghold level สองได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคลาสเนี่ยผมแนะนำว่าคุณออกจากเกมไปเถอะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะเออเพราะว่าใน Stronghold level สอง level สามเนี่ยครับมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆแบบมากๆเลยอะเออบางทีคุณอาจจะมีลูกซองแต่ว่า ลูกซองก็เอาไม่อยู่อ่ะเออผมก็เลยแนะนำว่าเออเริ่มต้นใหม่ครับก็คือว่าเราเนี่ยครับออกจากเกมแล้วก็เราทำวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนี้จะมีเป็นเอ่อ gadget เหมือนกับเป็นป้ายสักอย่างนะครับนี่เราก็สามารถโชว์ได้แบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำผ่านใช่ไหมเออมันก็จะได้ประมาณเพชรสองเพชรอะไรเงี้ยครับก็อย่าลืมที่จะเก็บด้วยแรกๆเนี่ยครับแรกๆเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเยอะเลยแป๊บเดียวผมก็คิดว่าคุณจะได้เป็นคลาสเอเลี่ยนหรือว่าคลาสไซบอร์กแล้วแหละแล้วก็อีกวิธีนึงนะครับที่เร็วแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือการที่คุณนะครับกดเติมตังค์ตรงนี้ได้เลยครับ